เพราะว่า ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับคนโรคประสาทอะมีประสาทหลอนอะไรอะไรเงี้ย โลกที่เราสร้างมันก็เลย agree กับโลกที่คนอื่นสร้าง เราถึงอยู่ด้วยกันด้วยได้ ไม่งั้นก็ต้องไปไปแบบเป็นคนไข้โรงพยาบาลประสาทอะไรเงี้ย
ทุกคนมีโลกส่วนตัว
มันมีโลกส่วนตัวเวลาเราฝัน แต่เวลาเราไม่ฝันเนี่ยมันโลกส่วนตัวของแต่ละคนมันมันอ่ามันเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างลัทธิที่เขาแบบว่ามีคนกลุ่มใหญ่ๆที่เชื่อเชื่ออะไรเหมือนเหมือนกันแบบนั้นมันเป็นเราจะเรียกว่าเป็นความจริงเฉพาะกลุ่มหรือว่ามันเป็นความลวงอะคะ
อย่างนี้ ถามผมป่ะ
ก็พอพอ
น่าจะเป็นอาจารย์ครับ
เรียกค่ะ ที่เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นคนเราก็เป็นพระเจ้านะสิแล้วอาจารย์ก็บอกว่าถ้าโลกของเรา
ในแง่ในแง่ว่าเราสร้างโลกส่วนตัวอ่ะ
คิดเหมือนกัน ถ้าถ้าตัวเราคิดเหมือนกับคนอื่นโลกเป็นของทุกคนเป็นใบเดียวกันก็แปลว่าเป็นความจริงแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนแบบสิบห้าสิบคนจากร้อยครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเชื่อว่า เนี่ยแหละเหมือนกันแต่ว่าคนอีกห้าสิบคนกลับเห็นไม่เหมือนกันแล้วมันเป็นครึ่งครึ่งแล้วอันไหนมันจะจริงหรือไม่จริงหรือว่ามันจริงทั้งสองอันนะคะ
ก็ก็ใช้การ พิสูจน์ด้วยประสาทสัมผัส ง่ายๆไงคืออาจจะมีคนเชื่อว่าโลกแบน ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าผิด ด้วยวิธีการต่างๆอย่างที่เราเรียนกันในชั้นประถมมัธยมอ่ะ คือ การการที่การที่ ความคิดเป็นตัวกำหนดว่าอะไรมีหรือไม่มีมันไม่ใช่การสร้างโลกขึ้นมาเพียวๆแบบเวลาเราฝันอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนกัน อ่าจริงๆแล้วโลกที่เราฝันขึ้นมาได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับโลกจริงด้วยซ้ำไป มันมีพื้นฐานมาจากโลกโลกจริง เพียงแต่ว่าโลกจริงเนี่ยการที่เราบอกว่าอะไรเป็นอะไรอะไรมีอะไรไม่มี อะไรมีลักษณะยังไงมันขึ้นอยู่กับ ถ้อยคำที่เราใช้เรียกถ้อยคำที่เราใช้เรียกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคิดเรา ง่ายๆ เรามีสิ่งที่เรียกว่า iPad iPad ใช่ไหม iPad ทุกคนเห็นสิ่งนี้ของอาจารย์ปิยบุตร เกิด concept เกิดความคิดขึ้นมาในใจทันทีว่า iPad ทีนี้ สิ่งนี้ เอาไปให้คนป่า คนป่าแบบ หลังเขาไม่รู้เรื่องรู้ราว เอาไปให้เขาดูให้เขาจับ เขาจะรู้ไหมว่าอันนี้คือ iPad ไม่มีทาง เพราะว่าเขาไม่เคยมี concept เรื่อง iPad มาก่อน เขาอาจจะมีอะไรในในภาษาของเขาเรียกว่า แผ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง กระดานอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้
แต่ในกรณีนั้นถึงแม้เขาจะไม่รู้มันเรียกว่า iPad แต่ว่าเขาจับได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่จริงอยู่ในมือเขาถูกไหมคะ
คือในโลกของเขามันไม่มี iPad คือเนื่องจากว่า ความคิดของเขาไม่มี concept iPad ก็คือว่าในในทฤษฎีของเขาพูดแบบภาษาวิทยาศาสตร์ในทฤษฎีของเขาไม่มี concept เรื่อง iPad เป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎี ก็แปลว่า
คือแต่ว่า iPad ที่อยู่ในมือยังเป็นของจริง
อะไรจะอะไรจะมีอะไรจะไม่มีขึ้นอยู่กับ concept เพราะฉะนั้น แน่นอนมันมีโลกของภาวะวิสัยที่จับแล้วก็มีอะไรบางอย่าง แต่อะไรบางอย่างนั้นจะมีลักษณะเป็นอะไรมันขึ้นอยู่กับ concept ขึ้นอยู่กับคำที่ใช้เรียกความเข้าใจ ก็อาจจะเรียกว่ากระดานเพราะว่าคนเราเวลาเห็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จะมีแนวโน้มที่จะเปรียบเทียบสิ่งใหม่นั้นนะกับสิ่งที่เขารู้จักอยู่แล้ว ก็อาจจะรู้จักกระดานกระดานแบบแผ่นๆเอาไว้เขียนเอาไว้อะไร เขาก็อาจจะเรียกสิ่งนี้ว่ากระดาน เป็นยังไงก็ก็คือโลกเขาไม่มี iPad จนกว่าเราจะ introduce ความเข้าใจ concept เรื่อง iPad ให้เขา แล้วก็ดูว่า iPad มันทำอะไรได้ที่กระดานธรรมดาทำไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะเกิด concept ใหม่ ว่า iPad แล้วก็ในโลกเขาจะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา อย่างเงี้ย คือประเด็นคือว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องยากอะไรเรื่องเรื่องไม่ใช่เรื่อง ลึกลับอะไรมันคือ เราเข้าใจว่าอะไรคืออะไร concept ของสิ่งต่างๆเป็นยังไงแล้วมันจะกำหนดไอ้ความมีอยู่ของของ ของโลกภายนอกไม่ใช่สร้างขึ้นมานะแบบแบบฝันนะแต่ว่า กำหนดว่าอะไรมันมีอยู่ในลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะเอ่อ
พูดเรื่อยๆปรัชญาพูดได้ไม่จบเลย
ค่ะพอดี คุณป๋องแปงค่ะจะต้องกลับมีภารกิจต้องกลับก่อนเลยต้องมาเสียบเป็นพิธีกรนี่ขอถามอาจารย์นิดนึงว่ามีพอจะมีเวลาอยู่จะรีบกลับกันหรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นว่ามีคำถามมีคนสนใจถามคำถามเยอะไม่ไม่ไม่ทราบ
อยู่ได้แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งงั้นก็อีกสักอีกสัก สองสามคำถามแล้วแต่แล้วแต่เอ่อ public ของเราจะถามนะคะทีนี้ไหนๆได้มาถือไมค์แล้วขอถามมั่ง เมื่อกี้จะถามแต่ไม่ได้ถามถามอาจารย์ปิยบุตรอะค่ะว่าถ้าสมมติว่าไอ้อนุภาค Higgs เนี่ยเราค้นพบมาแล้วแล้วมันมีจริงๆแล้วเนี่ย มันก็อธิบายได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ matter ใช่ไหมคะดังนั้นอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ยังเป็น field ที่เราจะต้องศึกษาอยู่ใช่หรือเปล่า
อ่าใช่ครับ คือ ใน ในแบบจำลองมาตรฐานเนี่ยจะไม่มีคำอธิบายของของ สิ่งที่เรียกว่าสสารมืดหรือว่า dark matter ที่มีอยู่ประมาณ อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ของทั้งหมดที่เราทราบ เพราะฉะนั้นก็จะมีแบบจำลองอีกแบบเขาเรียกว่าแบบจำลอง สมมาตรยิ่งยวดภาษาอังกฤษเรียกว่า supersymmetry ที่มีคำอธิบายให้กับสสารมืด รวมถึง Higgs ด้วยนะครับ แล้วในแบบจำลองแบบนี้เนี่ยแบบแบบ supersymmetry เนี่ย ก็จะมี Higgs ของมันเอง แต่จะมี Higgs อยู่หลายชนิดนะครับ จะมีอยู่อย่างน้อยสองชนิดขึ้นไป คือมากกว่า Standard Model เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราเจออนุภาคโบซอนตัวหนึ่งที่มีพฤติกรรมคล้าย Higgs แต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมันเป็น Standard Model Higgs หรือว่าเป็น Higgs ในแบบจำลองอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้น แต่ความเชื่อของเราในทางทฤษฎีก็คือว่าถ้ามันเป็นของแบบจำลองอื่นที่มันซับซ้อนกว่า แต่สามารถอธิบายสสารมืดได้ด้วย มันก็จะดี
ค่ะ
นะครับ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคือพลังงานมืดนะครับ Dark Energy เนี่ยเป็นปัญหา เขาเรียกว่ายังยัง นักฟิสิกส์ยังไม่ทราบว่ามันมันคืออะไรแน่ เพราะว่า เราสังเกตมันพบในระดับเอกภพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้สังเกตการณ์ในระดับเอกภพ แล้วมันทำการทดลองเขาเรียกว่าในห้องทดลองยาก เพราะว่ามันมันเป็นปรากฏการณ์ที่สะสมในระดับเอกภพเป็นพันๆล้านปีแล้ว มันก็เลย ต้องต้องใช้เวลาและ จินตนาการอีกหน่อยว่าจะ ศึกษาสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมืดหรือว่า dark energy ได้ยังไงในในในด้วยกระบวนวิธีทางคณิตวิทยาศาสตร์ ว่าว่ามีสมบัติอย่างไร
ดังนั้นเรียนฟิสิกส์ไม่ตกงานนะคะ
ถามถามต่อได้ไหมครับคือ
เชิญเชิญค่ะ
เราจะเรารู้ margin มันได้ไงว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ครับหรือว่าแต่ว่ามันเห็นขอบเขตมันหรือว่า
ครับเป็นคำถามที่ดีก็คือว่า พอเราใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปไอน์สไตน์นะครับบรรยายเอกภพโดยรวมทั้งหมดเนี่ย เราก็จะมีสมการที่บรรยาย เขาเรียกว่าพลวัตหรือ dynamics ของเอกภพออกมาได้ เราก็พบว่าสมการสนามไอน์สไตน์เนี่ย สามารถทำนายเอกภพที่มีการขยายตัวมีความเร่งได้ โดยอัตราต่างกัน แล้ว เขาก็มีการส่งดาวเทียมขึ้นไปนะครับใน นาซาก็ส่งเข้าไปโคจรรอบโลก แล้วก็พยายามตรวจวัดปริมาณรังสีพื้นหลังของเอกภพ เราก็พบว่าคือมันมีรายละเอียดหลายอย่างเหมือนกัน หรือว่าดูการระเบิดของซูเปอร์โนวาที่อยู่ไกลมากๆออกไป เรามาพลอตกราฟด้วย สมการ ที่ได้จากสมการ สนามของไอน์สไตน์คือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป แล้วก็พบว่า ไอ้ กราฟมันจะฟิตได้ดีที่สุดเนี่ย มันจะต้องมีสสารมืดอยู่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มีไม่ใช่มีพลังงานมืด เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มีสสารมืดอยู่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นที่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสสารที่เรารู้จักกัน
อืม
นะครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นผลสังเกตการเดียว มันมีประมาณ สองสาม independent เอ่อ observation ที่มัน ให้ผลตรงกันว่า โอเค มันต้องมีสสารมืดอยู่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ มีพลังงานมืดอยู่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วมี เพราะฉะนั้นก็จะเหลือที่ให้ เอ่อ visible universe ของเราเนี่ย หรือสสารที่เรารู้จักกันเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ มีที่มาอย่างนั้น
ค่ะมีคำถามอีกไหมคะ จาก
สสารมืดคืออะไรครับ ใครก่อนดี
ค่ะ
เอาเอาก่อนเลยก่อนเลยก็ได้
อ่า เมื่อกี้คุยเรื่องสสารมืดอะค่ะ อ่า เท่าที่เคยจำได้ string theory ของฮอปกินอ่ามันจะคุยกันเรื่อง antimatter ด้วย อาจารย์คิดว่าการเจอ Higgs boson ตรงนี้เนี่ย มันเพิ่มความเป็นไปได้ของทฤษฎี string theory ของฮอปกินส์ไหม หรือว่าเราต้องฉีกทฤษฎีกันเลย
ทฤษฎีอะไรนะครับของฮอว์กิงชื่ออะไรนะ
อ่า string อะค่ะ
อ๋อ string theory อ๋อเอ่อนี่คือคำถามว่า
string
string theory
จะต้องโดนลมหรือเปล่า
ก็คือว่าอันดับอันดับแรกครับ string theory นี่เป็นทฤษฎีที่พัฒนามาโดยนักฟิสิกส์หลายๆคนนะครับแล้วจริงๆไม่ใช่ของฮอว์กิงแต่ว่าฮอว์กิงเขาก็มีความเชื่อในทฤษฎีนี้อยู่บ้าง ส่วนการที่จะพิสูจน์ทฤษฎีสตริงทฤษฎีสตริงหมายถึงอะไรหมายถึงว่าแทนที่เราจะตั้งสมมติฐานว่าหรือคิดไปว่าส่วนประกอบพื้นฐานของของธรรมชาติทั้งหมดของสสารและพลังงานทั้งหมดเนี่ยเป็นอนุภาคเป็นจุดอนุภาคนะครับเราก็บอกว่ามันเป็นสตริงแทนคือเป็นวงปิดเป็นเส้นวงปิดเหมือนหนังสติ๊กเล็กๆเล็กขนาดไหนก็ประมาณสิบกำลังลบสามสิบสามเซนติเมตรสิบกำลังลบสามสิบสามก็คือศูนย์จุดพูดศูนย์ไปสามสิบสองครั้งแล้วก็หนึ่งประมาณคือเล็กมากโปรตอนขนาดเท่าไหร่โปรตอนขนาดสิบกำลังลบห้าเมตรก็คือสิบกำลังลบสิบสามเพราะฉะนั้นจะต่างจำนวนศูนย์จะต่างกันอยู่ยี่สิบตำแหน่งขนาดโปรตอนเราก็เล็กมากแล้วแต่ว่าสตริงเนี่ยถ้าถ้ามันมีอยู่จริงมันต้องมีขนาดเล็กขนาดนั้นมันมีเหตุผลทางทฤษฎีมันอยู่นะครับการที่มันเล็กมากขนาดนี้เนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่าถึงมันเป็นทฤษฎีที่ควรจะเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยการที่จะทำการทดลองตรวจสอบมันได้เราจะต้องสร้างเครื่องเร่งอนุภาคที่มีขนาดใหญ่ถ้าถ้าใช้เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยจะต้องสร้างไอ้ tunnel อย่างนั้นนะครับที่มี ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเนี่ยจะต้องคราวนี้ต้องมีเส้นรอบวงเท่าๆกับระบบสุริยะซึ่งในทางก็คือว่าเทคโนโลยีเรามันไม่น่าจะสร้างได้เพราะฉะนั้นการจะตรวจสอบความถูกถูกผิดของสตริงเนี่ยทำได้โดยตรงยากมากนะครับเราก็อาจจะต้องคิดถึงผลของมันในระดับว่ามันถ้ามีสตริงอยู่จริงวิวัฒนาการของเอกภพจะต่างกับไม่มีสตริงอย่างไรแล้วมันจะทำให้เกิดผลที่สังเกตการได้ไหมในยกตัวอย่างเช่นรังสีพื้นหลังของเอกภพหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าคำตอบก็คือยังยากครับที่จะพิสูจน์ความถูกถูกผิดของทฤษฎีสตริงคงอีกผมเชื่อว่าอีกเป็นร้อยปีแต่นั่นคือความเห็นส่วนตัวเบสอิงอยู่กับความความจริงที่ว่าเทคโนโลยีเราไม่สามารถสร้างเครื่องเร่งอนุภาคที่มีเส้นรอบวงขนาดระบบสุริยะได้
อ่ะแล้วก็คำถามของน้อง
ที่ที่ อธิบายศัพท์นิดนึงนะครับ antimatter ไอสสารมืดคืออะไร
Antimatter กับ dark matter นี่อันเดียวกันหรือเปล่าคะอาจารย์เล็ก
ต่างกันนะครับ antimatter นี่คือปฏิปฏิสสาร
อ่า
ปฏิในแง่ที่ว่าถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือว่าถ้าอย่างอิเล็กตรอนมาเจอกับปฏิอิเล็กตรอนที่เราตั้งชื่อว่าโพซิตรอน
โพซิตรอน
มันจะกลายไปเป็นพลังงานหมด
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าผมไปเจอกับปฏิผม
แอนตี้
<laughs> ก็จะ
แล้ว
ละลายหายไปกลายเป็นพลังงานหมดนั่นคือปฏิอนุภาค
โอเค อ่าฮะ
อ่ะ
แต่ปฏิอนุภาคเนี่ยมันก็คืออนุภาคเพียงแต่ว่ามันมีสมบัติมันไม่ใช่ว่ามันมีพลังงานเป็นลบหรืออะไรไม่ใช่มันเป็นเหมือนอนุภาคอื่นๆเพียงแต่ว่ามันมีประจุตรงข้าม
อืม
แล้วมันมีสมบัติเขาเรียกสมบัติเชิงควอนตัมอื่นๆเนี่ยเหมือนเหมือนกับเหมือนกับอนุภาคปกติเพียงแต่ประจุตรงข้ามเท่านั้นเอง แล้วถ้ามันประจุตรงข้ามเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดการประลัยคู่เขาเรียก annihilate กับคู่ของมัน annihilate ประลัยคู่คือ
อะไรนะคะอะไร
annihilate ทำลายล้างกัน
โอเค
เหมือนว่าอิเล็กตรอนเจอโพซิตรอนปุ๊บ ทำลายล้างกันเองกลายไปเป็นโฟตอนหมดเป็นพลังงานบริสุทธิ์หมด ส่วนสสารมืดคืออะไรสสารมืดเนี่ย ตามนิยามเลยนะครับก็คือว่ามันคือสสารที่มืด